สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามทางบ้านนะฮะมีคนเข้ามาถามอยู่ในไลน์แอดของ Yellow นะฮะมาถามตอนคืนเลยบอกอย่างนี้ครับสวัสดีค่ะขอสอบถามเรื่องระบบบัญชีและการจัดตั้งบริษัทค่ะพอดีทำงานรับโอนเงินออนไลน์ค่ะทำงานรับโอนเงินออนไลน์ทำมาสี่ปีแล้วยังไม่เคยเสียภาษีเงินผ่านบัญชีค่อนข้างเยอะรายได้มาจากส่วนต่างค่าบริการตกเดือนหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทอยากมีเอกสารเพื่อยื่นซื้อบ้านในอนาคตควรเป็นไปในทางรูปแบบไหนดีคะมีเพื่อนแนะนำให้ไปจดในรูปแบบบริษัทไม่มีความรู้อะไรพวกนั้นเลยค่ะตอนนี้ทำออนไลน์อย่างเดียวไม่มีหน้าร้านค่ะทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว
ค่ะก็มองว่าในส่วนตรงนี้นะคะที่เขามีรายได้แค่เพียง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเดือนนะนะคะอาจารย์เคสเนี้ยไม่เหมาะสมอยู่แล้วค่ะที่จะไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนค่ะ
แปลว่าคนที่แนะนำเข้ามานี่แนะนำมั่วแล้วถูกไหม
<laughs> ก็ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาจดทะเบียนเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ยแม้คุณจะเสียภาษีต่ำก็จริงแต่ว่าการที่คุณมาจดเนี่ยคุณต้องมาเสียค่าสอบบัญชีเสียค่าทำบัญชีรายเดือนไอ้พวกค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีหากเทียบเท่ากับภาษีที่คุณต้องเสียในรูปแบบของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วอะนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าไม่คุ้มนะ
อ่าไม่คุ้ม
แล้วใช่ค่ะแล้วต้องมานั่งคอยเปิดบิลเก็บบิลอะไรอีกแล้วต้องมานั่งทำกฎหมายตามทำตามกฎหมายของเอ่อการเป็นนิติบุคคลใช่ค่ะ
นิติบุคคล อืมมันยุ่งยากมีเรื่องปวดหัวไหมคุณเพิ่มเติมมากกว่าตรงเงินที่ต่างกันด้วย
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบก็แนะนำว่าให้เป็นบุคคลธรรมดาต่อไปเพราะรายได้คุณยังไม่มากนัก
ใช่ค่ะแล้วการที่คุณจะไปยื่นกู้นู่นกู้นี่อะคุณสามารถเอาเอกสารที่คุณยื่นเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาเนี่ยไปยื่นกู้ได้เลยไม่ใช่แค่เพียงคุณมาทำงบการเงินในนามนิติบุคคลเท่านั้น
อืม
ค่ะ
แปลว่าอาจารย์เจี๊ยบกำลังบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดาคุณก็ไปยื่นกู้ได้ขอแค่คุณยื่นภาษีให้ถูกต้องมีหลักฐานว่าคุณมีรายได้ตรงนี้ชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นนิติบุคคล
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบแนะนำหน่อยฮะแล้วเขาจะต้องยื่นภาษีอะไรบ้างครับสำหรับรายได้ของเขาประเภทนี้
ค่ะก็รายได้ประเภทนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นเงินได้พึงประเมินสี่สิบวงเล็บแปดเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะโดยส่วนใหญ่คนที่รับโอนเงินกลุ่มเหล่านี้ค่ะอาจจะทำอาชีพอื่นร่วมด้วยประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่จะค้าขายนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ค้าขายคุณเก็บค่าบริการจากการรับโอนเงินนะคะมันก็คือสี่สิบวงเล็บแปดอยู่แล้ว
ครับ อ่ะยื่นภงดอะไร
ค่ะยื่นภงดเก้าสี่แล้วก็ภงดเก้าศูนย์ของทุกปีค่ะอาจารย์
โอเคงั้นถามอีกนิดนึงเขาต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มไหม
ค่ะกรณีรายได้ที่เขารับโอนเงินบางทีเราเรียกกันว่าค่าธรรมเนียมโอนเงินละกันนะคะยี่สิบบาทสิบห้าบาทสิบบาทห้าบาทอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ถ้าเม็ดเงินก้อนนี้ค่ะเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนะคะคุณสามารถที่จะไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้
อืม
อืมแต่ถ้าเกิดเม็ดเงินของคุณนะคะในส่วนนี้ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนะคะคุณไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเลยค่ะ
อืม ซึ่งดูจากตรงนี้แล้วเดือนหนึ่งของคุณไม่เกินแสนถ้าเกิดเดือนหนึ่งของคุณแสนหนึ่งปีหนึ่งก็แค่ล้านสองซึ่งไม่ถึงล้านแปดอยู่แล้วดังนั้นก็ยังไม่เหมาะที่จะไปจดแวต
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าดังนั้นคุณก็เป็นของคุณอย่างที่คุณเป็นอยู่เนี่ยแหละเหมาะสมแต่ขอให้เพียงยื่นภาษีถูกต้องเท่านั้นก็พอ
ถูกต้องค่ะ
โอเค